สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม
หากประชาชนสนใจเรียนวิชาชีพด้านอุตสาหกรรมเสื้อผ้า แฟชั่นดีไซน์ และการออกแบบ จะเรียนได้ที่ไหนบ้าง
เสื้อผ้าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ซึ่งนอกจากใช้สวมใส่เพื่อให้ความอบอุ่นร่างกายแล้ว ยังสามารถบ่งบอกถึงบุคลิกของผู้สวมใส่ ปัจจุบันเสื้อผ้ายังมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย กลายเป็นเทรนด์แฟชั่นที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อุตสาหกรรมแฟชั่นเครื่องนุ่งห่ม จึงได้รับความนิยมและเป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของไทย
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร โดยกองส่งเสริมอาชีพ จัดอบรมให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป ที่สนใจประกอบอาชีพ หรือเพื่อหารายได้เสริม และยังสามารถนำไปประกอบธุรกิจขนาดเล็กได้อีกด้วย โดยเฉพาะหลักสูตรอุตสาหกรรมเสื้อผ้า การออกแบบ และแฟชั่นดีไซน์ ที่มีผู้สนใจสมัครเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมฝึกอาชีพระยะสั้นหลักสูตร 150 ชั่วโมงต่อวิชา โดยผู้ที่สนใจสามารถเลือกเรียนได้ เช่น วิชาเสื้อผ้าสตรี สอนการตัดเย็บเสื้อเพื่อนำไปใช้จริง กางเกงสตรี เน้นทั้งกางเกงขาสั้น ขายาว กางเกงทรงแฟชั่นต่างๆ ชุดติดกันและตกแต่งเสื้อผ้า เป็นที่นิยมในปัจจุบัน ทั้งสาวออฟฟิศและแฟชั่นวัยรุ่น ตัดเย็บชุดวิวาราตรี เน้นการตกแต่งและการตัดเย็บอย่างประณีต วิชาเสื้อผ้าอุตสาหกรรม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเสื้อผ้า กระโปรงสตรี ครอบคลุมกระโปรงแฟชั่นทุกแนว การตัดเย็บชุดชั้นในสตรีที่เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีวิชาการสร้างแบบเสื้อผ้าและการออกแบบเสื้อผ้า โดยครูผู้สอนที่ชำนาญงานไว้รองรับผู้ที่สนใจอย่างครบวงจร สำหรับประชาชนที่มีความสนใจจะฝึกอาชีพหลักสูตรดังกล่าว ควรมีคุณสมบัติดังนี้ ต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป และสามารถอ่านออกเขียนได้ โดยใช้หลักฐานการสมัครคือ 1. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 2 นิ้ว จำนวน 1 รูป สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน สำหรับหลักสูตร 150 ชั่วโมง มีกำหนดการรับสมัครเรียนดังนี้ ตารางการรับสมัครเรียน ผู้เรียนสามารถเลือกเวลาในการเรียนได้ โดยเปิดฝึกอาชีพเป็น 3 รอบ คือรอบเช้า รอบบ่าย และรอบค่ำ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร มีบริการประชาชนอย่างครอบคลุมถึง 10 แห่ง ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ โทร 0 2247 9492-4 หรือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร
เรียนจบแล้วก็จะนำไปประกอบอาชีพก็คืออยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะวิชาสร้างแบบเสื้อผ้าก็ไม่ได้แค่สร้างแบบอย่างเดียวอาจารย์ก็ให้สอนเทคนิคการตัดเย็บเสื้อผ้าการขึ้นตัวอย่างงานเพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ ในวันข้างหน้าค่าใช้จ่ายก็ถูกแทบจะเรียนฟรีค่ะวิชาละ105 บาท
กรุงเทพมหานครเมืองแห่งแฟชั่น เป็นนโยบายที่ส่งเสริมให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางธุรกิจแฟชั่นในภูมิภาคเอเชีย และในปี 2558 ประเทศไทยจะเปิดตลาดเข้าสู่สังคมอาเซียน อุตสาหกรรมเสื้อผ้าจึงเป็นอุตสาหกรรมที่มีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร